มาให้คนลูก
ลักษณะการแพ็คก็คือเป็นลักษณะนี้ฮะ
แพ็คแบบนี้
ครับครับครับ
ไอ้กล่องแบบนี้คือเรากล่องที่เราต้องส่งทั่วประเทศใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่มีขนาดห้าโล
โทร ฮะ
สิบโล
ครับ
สามโล
เอาสมมุติว่าผมอยาก ทานไร่ส้มตีทองผมไม่ได้มาถึงนี่ผมสั่งทางไหนครับนี่ไม่ได้สั่งสั่งทางไหนลูกนี่นี่น้องไม้น้องไม้
อ่าอ่าอ่าสั่งไหม
น้องไม้มาบอกเลยลูกสั่งทางไหนนะลูก
ไร่ส้มตีทองค่ะส้ม
อ๋อ
ไร่ส้ม
สดจากสวนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อ่าเพจไร่ส้มตีทองอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับสั่งมาได้แล้วส่งทั่วประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ตู่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าส้มอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ไหนลุงเต๋อมายังไม่ได้ชิมเลยวันนี้ ชิมได้ไหม
ชิมได้ค่ะ
อันนี้
อ่าอ่าอ่า
ลูกหวานที่สุด
อ่า
อันนี้
แกะแกะ
แล้ววิธีการแกะแกะยังไงนะครับวันนั้นที่ที่สอนผมอยู่
อย่างนี้นะครับช่วยกล้องกล้อง close close up เข้ามาเลยครับอ่า
อ่าอ่า นี่การแกะส้ม
ลักษณะประจำพันธุ์ของส้มนะเนื้อจะทอง
ฮะ อ่าฮะ
ปริมาณ เวลาเราสามารถแกะด้วยเปลือกได้เลยพอเราแกะปุ๊บเนี่ยปุ๊บแล้วเรา
แกะ อ๋อนี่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 
อย่างนี้อ่า ลักษณะประจำพันธุ์คือผิวเหลืองทอง
ฮะ
ชานตรงนี้นิ่ม
ฮะ
ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะ
ครับ
แล้วสุดท้ายก็คือส้มเป็นส้มที่สามารถแกะด้วยมือเปล่า
อืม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 ได้เลยอืมขอบคุณค่ะเออ
อ่าได้เลยครับดีมาก เอาอ้ำเลย
อ้ำ
การันตีลูกว่าปลอดภัย
<laughs>
การันตียังไงอร่อยไหมลูกเห็นไหม
ดีกว่าหมอขนาด
ไม่ได้ลูกอะไรครับเนี่ยลูกเมลอนเมลอนที่ที่ที่สวนเราใช่ไหมครับที่แปลงสาธิตนี่เนี่ยนะโอ้ยซอแดงมีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยโอ้ย ปาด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 ขึ้นลูกใหญ่แท้
สองกิโลขึ้นอ่ะ
สามกิโลขึ้น ผลผลิต ผลผลผลิตไม่ใช่ผลผลิตผลผลิตของบิ๊กวันโอวันครับอันนี้เมลอนที่ สวนท่านทำเองท่านปลูกเองโอ้โหเศรษฐีพันล้านยังมาลงทุนตากแดดตากลมปลูกเมลอนปลูกของต่างๆในสวนหลังร้านนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันออกเก่งด้วย
โอ้โห ขออนุญาตชิมนะครับ
ครับ
อือหือ
อัน อัน
หวาน
กินจังซี่ว่าแซ่บได้ขนาด
กรอบอร่อยครับ
ซ้อมันบ่ได้ใส่มือมันต้องไอ้กินคือจังบักโม่ไหม
ดูฟังเสียงเคี้ยวเลยครับ
อืมขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
กัน
โอ
ดูสิมันกรอบไหม
้ ดูสิ
ดูสิ
แฮะ
เอา
กรอบไหม
กรอบเลย
เอาชิมดู
กรอบอร่อยใช่ไหมชิมดูโถม อันนี้กรอบกว่า กรอบกว่า
กินได้กินได้ไม่ไม่
กินทั้งเปลือกด้วย
รับ
เปลือกได้
ใช่ไหม
เอ้ยรับรองไม่
ไม่มียา
ไม่มียาไม่มียา
ไม่ใช้ยาฉีดนะท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะอยู่กาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดอุบลยโสธร มาถามท่านได้มาถามดูว่าเขาใช้วิธีไหนปลูกแบบไหนทำไมพื้นถึงได้งามถึงอร่อยขนาดนี้นะครับ
ครับนี่ครับพี่เต๋อ
อันไหนจัดได้ครับ
เนี่ยครับช่วงนี้ครับ
เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวดูนะครับ อุ้ย ใครมา
โอ้พ่อกับแม่ผมเองครับเจ้าของสวนครับ
สวัสดีครับเจ้าของโอ้โหอีตาบ้าไม่บอกว่าเจ้าของสวนก็มาสวัสดีครับพ่อครับแม่ครับนะครับ หวานฉ่ำจริงๆครับสดชื่นมากร้อนๆแล้วมากินอย่างนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยความหวานนี่ไม่ต้องห่วงเลยเยี่ยมมากๆครับ <laughs> แข็งยิบเป่งเลยตัว ผิดมือผิดมือผิดมือโอ้คนเรามีผิดพลาดกันได้บ้างโต นี่ครับ ทีนี้ของแท้แน่นอน สละไร่วิเชียรอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง มีเพจไหม
มีครับ
เพจชื่อว่า
สละบ้านสวนวิเชียรครับ
สละบ้านสวนวิเชียร
ครับผม
เข้าไปใน Google ใน Facebook
ใน Facebook ครับค้นหาใน
จะเจอเลย
ครับผม
สละวิเชียรบ้านสวน
ครับ
ป่าบอนนะครับ
ครับ
สั่งกันได้ส่งตลอดส่งทั่วประเทศ
ครับผม ครับผม
ต่างประเทศก็ส่ง
ได้เหมือนกันครับ
มีไหมมีสั่ง
ถ้าเขาสั่งครับ
มีไหมสั่งแต่ค่าส่งมันแพงนะพ่อคุณ
ครับ
วันนี้การเลี้ยงชันโรงที่ชะเลที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน
โอ้โหออกมาเต็มเลยพี่สอน หวานชื่นใจมากที่คุมหวงนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าโอ้โหมันเยอะจริงๆเลย ท่านผู้ชมครับนี่คือผลิตภัณฑ์จากชันรงค์นะครับมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวผมถามผู้รู้นะครับชิ้นแรกเลยที่ผมอยากจะหยิบขึ้นมาถามนี่คืออะไรฮะ
เป็นสบู่ค่ะ สบู่
สบู่
สบู่น้ำผึ้งชนโรงค่ะ
สบู่น้ำผึ้งชันรงค์ดียังไงครับดียังไงฮะ
อ่าให้ความชุ่มชื่นกับผิว แล้วก็แก้สิวเสี้ยน
แก้สิวเซียน
ผื่นคันค่ะ
ผดผื่นคันนี่แก้ดีเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยวสบู่แล้วนี่คือ
นี่คือเป็นสบู่เหลว
นี่ก็ อ๋อสบู่เหลวสำหรับท่านที่ไม่ชอบสบู่ก้อนเราก็ใช้สบู่เหลวได้ใช่ไหมครับผมแล้วก็ มาสระผมได้ด้วยเหรอฮะ
ได้ค่ะ ตัวนี้มันสระผม เพราะมันให้ความชุ่มชื่นกับหนังศีรษะ คนที่หนังศีรษะคันอะไรแบบพวกนี้ค่ะ
อืมอืม
มันมันจะหายอะค่ะ
อ
เพื่อมันืเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับหนังศีรษะด้วยค่ะ
ม นี่คือ
น้ำผึ้งชนโรงค่ะ
ทำไมไม่เรียกน้ำชันรงค์ทำไมต้องเรียกน้ำผึ้ง
มันเป็นน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อเป็นน้ำผึ้ง
มันคือน้ำหวานค่ะ
อ๋อน้ำหวานของชันรงค์อ๋อเขาเลยเรียกว่าน้ำผึ้งชันรงค์ชันน้ำผึ้งชันรงค์โอ้โหนายคิดถูกนะเนี่ย ถ้าครองตลาดได้นะพี่สอน ปีหนึ่งพันกว่าล้านเลยสบายๆโอ้โหสุดยอดมาก ชิมได้ไหมน้ำผึ้งนี่ชิมได้นะ
เดี๋ยวไปให้ชิมชิมของสดๆที่กลุ่มดีกว่าค่ะ
อะไรฮะ อ๋อ
ที่ศูนย์ดีกว่าค่ะ อร่อยกว่าเยอะ
พอเห็นผลิตภัณฑ์ของชันรงค์แล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขาวจะพาผมไปใช่ไหมครับ
ครับผมเดี๋ยว
ไปดูอะไรฮะ
ไปดูการเลี้ยงชันโรงและก็ไปดูพื้นที่ที่เราเลี้ยงชันโรง
อ๋อ
ครับ
สโลแกนของที่นี่คือกลุ่มชะแลรักชันรงค์หมู่สี่ตำบลชะแลอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งชันรงค์เพิ่มนี่มันมีสรรพคุณด้วยนะพี่สอน
ครับผม ใช่ใช่
สรรพคุณเพิ่มความนุ่มชุ่มชื่นให้ผิวหน้าคือตัวนี้สบู่ บำรุงผิวขาวชะลอการเกิดริ้วรอยรักษาสิวเซียนสิวอุดตันลดผื่นคันนี่คือสบู่ ชันรงค์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน พี่น้องเกษตรกรครับวันนี้ผมก็ได้มาศึกษาและก็ได้มารับความรู้ จากแม่ปุ่มนะครับแม่ปุ่มต้องกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
กรรมวิธีในการปลูกมะม่วงกรรมวิธีในการดูแลสวนมะม่วงทำอย่างไรทำอย่างไงทำไมเขาให้มะม่วงเขามีคุณค่าสร้างคุณค่าให้กับมะม่วงผมรู้แล้วครับวันนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมมะม่วง สวนแม่ปุ่มหรือว่าชุมชนหนองโหลนแห่งนี้
บ้านหล่น
บ้านโหลนแห่งนี้ถึงได้ส่งออกนอก
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณแม่ ปุ่มเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ยินดีค่ะ ยินดีที่ยินดีต้อนรับที่เข้ามาเยี่ยมค่ะ
มีอะไร อ๋อมีอะไรจะฝากแฟนเพจของเต๋อศักดิ์สยามบ้างครับ
อ๋อค่ะก็ถ้าหากใครอยากจะเป็นพ่อค้าเนาะใครอยากได้มะม่วงสวยๆ
ก็ ครับ
ก็ให้เข้ามาดูที่บ้านหล่นนะคะ ตำบลนางแดด อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิค่ะทุกบริษัทที่ทำส่งออกอะค่ะ
ครับ
รับรองว่ามะม่วงบ้านหล่นมีคุณภาพดี รสชาติหอมหวานอร่อยค่ะ
อ๋ออ๋อที่บ้านโหลนนะครับ
ค่ะ
เป็นพืชเศรษฐกิจ
และก็ได้ใบรับรอง จี อี พี จากกรมวิชาการทุกแปลงค่ะ
ครับผมเป็นพืชเศรษฐกิจที่ทำให้เศรษฐกิจของบ้านโหลนอำเภอ
หนองบัวแดง
อำเภอหนองบัวแดงจังหวัด
ชัยภูมิ
ตั้งอยู่ตรงไหนของประเทศไทย
ตรงกลาง
ตรงกลางของประเทศไทย <laughs> มาได้เลยนะครับแฟนเพจทุกท่านครับใครอยากจะมาเที่ยวมาชมตามเบอร์ที่ผมจะขึ้นให้ท่านได้รู้นะครับของท่านประธานเลยนะครับอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเต๋อศักดิ์สยามนะครับครับเลือกให้ถูกคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายได้ปุ๋ยครบสูตรผลผลิตสูงต้องปุ๋ยศักดิ์สยามขวัญใจเกษตรกรไทย <laughs>